โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ โลกสดุดีพระปรีชาชาญราชสุขสราญเพราะพระบารมี สิริกิติ์เครือฟ้าสุดแดนแผ่นดินนี้ พระพันปีหลวงมิ่งขวัญไทย ใต้ฝ่าละอองของไทยบูชา ใต้ร่มบุญญาพร้อมเพรียงภูมิใจ จุดเทียนแสสองส่องเมืองสว่างไสวัย ไทยเทิดไทยถวายพระพร ศูนย์รวมใจปวงประชาศิลปาชีพอมรพระสงฆ์นิกรภักดี พระเมตตาเติมใจคุ้มครองไทยสุขศรีสดุดีพระแม่ไทยทรงพระเจริญ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคนคุยข่าวนะคะ กลับมาพบกันแบบเดิมนะคะ ในทุกๆวันช่วงเวลา สิบสามนาฬิกานะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันศิรินทิพย์ประทุมค่ะ แน่นอนว่ามีเรื่องราวต่างๆ ประเด็นต่างๆ มานำเสนอกับคุณผู้ชมแน่นอน แล้วก็คนคุยข่าวนะคะ ยังสามารถติดตามชมผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ด้วยนะคะ อย่าลืมว่ามี สอง ช่องทางด้วยกันนะคะ ก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น บี ที เซ็นทรัล ดอท คอม นะคะ แล้วก็ทาง Facebook Live นะคะ ชื่อว่า Live เอ็น บี ที ภาคกลาง หรือว่าจะไปติดตามชมย้อนหลังได้นะคะ ผ่านสื่อออนไลน์ ช่องทางที่เป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube รวมไปถึง TikTok นะคะ ใช้ชื่อเดียวกันเลยว่าคนคุยข่าวนะคะ ก็จะมีเรื่องราวประเด็นที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นประโยชน์กับพี่น้องประชาชน มานำเสนอมาให้กับคุณผู้ชมได้รับรู้ แล้วก็รับทราบกันนะคะ ประเด็นวันนี้เรามีมาพูดคุยกับคุณผู้ชมถึง สาม ประเด็นด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นเรื่องของอะไรบ้าง วันนี้นะคะในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะคะ เป็นในเรื่องของธนาคารรัฐ รวมไปถึงเอกชนแล้วก็นอนแบงค์นะคะ มีการผนึกกำลังเพื่อที่จะวางแนวทางในการแก้หนี้ที่ยั่งยืน ซึ่งตรงนี้สอดคล้องกับแนวนโยบายรัฐบาลค่ะที่มุ่งจะสร้างวินัยทางการเงินทั้งระบบเลย ทีนี้เนี่ยในส่วนลึกๆเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกัน อย่างแรกค่ะ รัฐบาลแก้หนี้ประชาชนต่อเนื่องโดยเฉพาะหนี้ครัวเรือนนะคะ หนี้ครัวเรือนแล้วก็หนี้นอกระบบเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาสะสมในระบบเศรษฐกิจเนี่ยยาวนานเลยนะคะ ยิ่งช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมามาเจอกับสถานการณ์โรคระบาดของโควิด สิบเก้า ก็ยิ่งทำให้ปัญหาเนี่ยทวีความรุนแรงมากขึ้น ทีนี้เนี่ยจากข้อมูลยังพบด้วยนะคะว่าหนี้ครัวเรือนไทยที่ล่าสุดเนี่ยมีมูลค่ารวมอยู่ที่ สิบหก ล้านล้านบาท สัดส่วนสูง เก้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี นับว่าเป็นภาพสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างของระบบที่กำลังจะเป็นบ่อนทำลายศักยภาพการเติบโตของเศรษฐกิจไทยในอนาคตแล้วก็ไปตอกย้ำปัญหาความเหลื่อมล้ำทางรายได้ด้วย เรื่องนี้นะคะ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเล็งเห็นความสำคัญของปัญหา แล้วก็ได้ให้นโยบายกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะ ไปดำเนินการแก้ไขโดยต่อเนื่องนะคะ ทั้งการช่วยเหลือ ประชาชนที่เป็นโครงการระยะเร่งด่วนตามสภาพการตามสถานการณ์ อย่างเช่นในช่วงของ โครงการ ช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา แล้วก็มีการดำเนินตามมาตรการที่เป็นการแก้ไขเชิงโครงสร้าง เพื่อกระตุ้นให้เกิดวินัยทางการเงินทั้งระบบ อันนี้เป็นในส่วนที่ทางนายกรัฐมนตรีนะคะ ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาทำนะคะ ในการช่วยเหลือประชาชน ทีนี้ไปดูกันต่อ ในเรื่องของการแก้หนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนทำยังไงนายกรัฐมนตรีอย่างที่บอกค่ะว่าท่านได้ให้ความสำคัญ แล้วก็มีการติดตามการดำเนินงานของหน่วยงาน แล้วก็รวมไปถึงคณะกรรมการชุดต่างๆ อย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็มีการรับทราบจากธนาคารแห่งประเทศไทยหรือว่า ธปท.ที่ได้มีการร่วมกันกับธนาคารพาณิชย์เอกชน ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ แล้วก็สถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารหรือว่าที่เราเรียกว่า non bank อะนะคะ ทำอะไรทำอะไรก็คือดำเนินการแนวทางการแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืน ซึ่งจะเป็นการยกมาตรฐานการให้สินเชื่อ โดยการดูแลตั้งแต่นี่เลยค่ะ ก่อนเป็นหนี้ ระหว่างเอ่อก่อนเป็นหนี้นะคะ กำลังจะเป็นหนี้ ระหว่างเป็นหนี้ แล้วก็เมื่อหนี้มีปัญหา แล้วก็รวมไปถึงเมื่อมีการฟ้องหนี้ แล้วก็ รวมไปถึงเรื่องขายหนี้ด้วย ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ ยังยาวไปถึงในเรื่องของหนี้นอกระบบก็คือให้มีโอกาสมากขึ้นที่จะเข้ามากู้ในระบบ แล้วก็แบ่งการดำเนินการออกเป็นสองส่วนก็คือมาตรการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบและเป็นธรรมที่สถาบันการเงินต้องเริ่มดำเนินการ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และมาตรการแก้หนี้ที่มันเลื้อรัง อันนี้จะเริ่มบังคับใช้ หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในส่วนของแนวทางการดำเนินงานตรงนี้นะคะ นอกจากนี้นายกรัฐมนตรียังชื่นชมในส่วนของความร่วมมือของธปท.รวมไปถึงสถาบันการเงินรัฐแล้วก็เอกชนที่กำลังสร้างในเรื่องของวัฒนธรรมการให้สินเชื่อที่ดีค่ะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นรากฐานที่จะแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนที่ยั่งยืนให้คนไทยมีหนี้ที่ มีหนี้แหละ แต่ว่ามีหนี้ที่มีคุณภาพอะค่ะ สอดคล้องกับนโยบายที่รัฐบาลดำเนินการมาตลอดก็คือมุ่งการสร้างวินัยการเงินให้เกิดขึ้นทั้งระบบก็คือถ้ามันอยู่นอกระบบก็เอามาอยู่ในระบบซะ ทีนี้เนี่ยปัจจุบันรัฐบาลทำอะไรบ้าง ปัจจุบันรัฐบาลดำเนินการ ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนแบบคู่ขนาน ทั้งการแก้ปัญหาระยะเร่งด่วน ระยะยาว ซึ่งระยะเร่งด่วนนะคะ มีการขับเคลื่อนผ่านคณะกรรมการกำกับการแก้ไขหนี้สินของประชาชนรายย่อย ดำเนินการ ในด้านสำคัญต่างๆ สาม ด้าน ก็คือการช่วยเหลือลูกหนี้ให้เข้าถึงกลไกการแก้ไขหนี้ นอกจากนี้เรื่องที่สองก็คือการปรับปรุงกฎหมาย และสามก็คือการเพิ่มเติมแหล่งสินเชื่อที่เป็นธรรม ซึ่งคณะกรรมการชุดนี้นะคะ มีการรายงานผลให้ครม.เนี่ยทราบเป็นระยะเลย เพื่อที่จะมีการปรับปรุงแนวทางการทำงานที่ให้มันเหมาะสมสอดคล้องกับสถานการณ์อยู่ตลอดด้วยนะคะ ส่วนของการสร้างวินัยการเงินในระยะยาวสำหรับคนไทย รัฐบาลเขาก็มีการจัดทำแผนด้วยนะคะ เป็นแผนปฏิบัติการด้านการพัฒนาทักษะทางการเงิน ขณะนี้เนี่ยอยู่ในช่วงของแผนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ซึ่งเป้าหมายสำคัญก็คือการสร้างทักษะในการบริหารจัดการทางการเงินของบุคคล ในทุกช่วงวัยด้วย ทั้งในระดับครอบครัวในสถานศึกษารวมไปถึงประชาชนทั่วไป มีหลายหน่วยงานนะคะ มาร่วมขับเคลื่อนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงการคลังเอง หรือว่าธปท.ทางสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือที่เรารู้จักกันว่ากลต.นอกจากนี้ยังมีกระทรวงศึกษาธิการรวมไปถึงกระทรวงการอุดมศึกษาด้วย การแก้ปัญหาหนี้ครัวเรือนน่ะนะคะ ให้สำเร็จแล้วก็ยั่งยืนเนี่ยจริงๆมันจำเป็นจะต้องอาศัยความตั้งใจของทุกหน่วยงานในการร่วมกันที่จะไปขับเคลื่อนการดำเนินงานต่างๆให้มันเห็นผล ร่วมกันสร้างจุดเปลี่ยนสำคัญในการปรับพฤติกรรม ปรับพฤติกรรมของใครก็คือของทั้งเจ้าหนี้แล้วก็ของลูกหนี้ ซึ่งตรงนี้ค่ะจะไปส่งผลดีต่อการเติบโตของเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน แล้วก็การจะแก้ไขปัญหาหนี้ครัวเรือนอย่างยั่งยืนนะคะ ก็ต้องดำเนินการควบคู่ไปกับการสร้างงานสร้างอาชีพเพื่อเพิ่มรายได้ และการส่งเสริมการออมและสร้างวินัยทางการเงินให้กับประชาชนด้วย อันนี้เป็นเรื่องของ ธนาคารรัฐแล้วเอกชนก็ดี รวมไปถึงรัฐบาลในการวางแนวทางแก้ปัญหาหนี้อย่างยั่งยืน ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม เป็นในเรื่องของการผลิตกำลังคนให้ตรงโจทย์กับภาคอุตสาหกรรม หากจะมองเรื่องนี้ค่ะ ไม่ต้องมองที่ไหนไกลเลย มองตรงนี้ อี อี ซี หรือว่าระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกของเรา จุดนี้สะท้อนให้เห็นถึงความต้องการบุคลากรอย่างต่อเนื่อง แล้วก็เห็นได้ชัดด้วย โดยเฉพาะอุตสาหกรรม ยานยนต์ อิเล็กทรอนิกส์ สินค้าอุปโภคบริโภค และดิจิตัล ที่มีปัจจัยทางธุรกิจที่มีการแข่งขันสูงในตลาด เนื่องจากความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องของเทคโนโลยีแล้วก็ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ที่ไปกระตุ้นตลาดผู้บริโภคในอนาคตก็ไปส่งผลให้มีความต้องการแรงงานอย่างต่อเนื่อง แล้วก็ความต้องการการจ้างแรงงานระยะสั้นจะเป็นที่ต้องการมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ ในส่วนนี้ การศึกษารูปแบบแซนด์บ็อกซ์เป็นยังไงกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่าอวนะคะ มีการริเริ่มแนวทางการจัดการศึกษาในรูปแบบแซนด์บ็อกซ์ขึ้นมาเป็นโมเดลใหม่ เพื่อผลิตกำลังคนโดยที่ไม่ติดข้อจำกัดเดิมที่มีอยู่ สามารถนำผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกมหาวิทยาลัยเข้ามาสอนได้ มีรูปแบบการเรียนที่ยืดหยุ่นค่ะ ก็ไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องเรียนในห้องเรียนแบบเดิมๆ แต่ว่าต้องเรียนในสิ่งที่เป็นที่ต้องการของภาคอุตสาหกรรมในประเทศ ทีนี้เมื่อเรียนจบแล้วก็จะต้องมีงานทำ ซึ่งแซนด์บ็อกซ์เนี่ยนะคะ อย่างที่บอกเลยว่าเป็นโมเดลใหม่ที่จะช่วยผลิตกำลังคนที่มีสมรรถนะสูงได้ โดยเพิ่มหลักสูตรใหม่ สอง หลักสูตรด้วยกัน สอง หลักสูตรที่ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดู หลักสูตรแรกนะคะ เป็นหลักสูตรวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชาวิศวกรรมบูรณาการระบบการผลิตต่อเนื่อง โดยมหาวิทยาลัยศิลปากร มหาวิทยาลัยบูรพา และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือ ตรงนี้ตั้งเป้าผลิตวิศวกร บูรณาการระบบเนี่ยรวม หกสิบ คนในระยะเวลา สาม ปี หลักสูตรนี้มีรูปแบบการเรียนที่ยืดหยุ่นนะคะ เรียนทฤษฎีที่เป็นโมดูลผ่านระบบ e-learning แล้วก็สามารถลงทะเบียนเรียนได้โดยไม่ยึดตามภาคการศึกษาด้วย ผู้เรียนสามารถออกแบบเส้นทางการเรียนได้ตัวได้ด้วยตัวเอง มีการฝึกปฏิบัติแล้วก็ประเมินผลสมรรถนะโดยสถานประกอบการด้วยนะคะ แล้วก็มีเครือข่ายสถาบันอุดมศึกษาที่ใช้ความเชี่ยวชาญรวมไปถึงทรัพยากรของแต่มหาวิทยาลัยเนี่ยมาร่วมกันจัดการศึกษา ที่สำคัญเปิดรับผู้เรียนหลากหลายนะคะ ทั้งกลุ่มคนที่ทำงานวุฒิปวส หรือว่านักศึกษาชั้นปีที่สามที่สี่ก็ได้ ในหลักสูตรที่ใกล้เคียง เพื่อที่จะผลิตกำลังคนที่ขาดแคลนได้ทันกับความต้องการของตลาดแรงงาน ซึ่งจากการประเมินตรงนี้นะคะ ความต้องการบุคลากรในโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก อี อี ซี พบว่าต้องการบุคลากรในอุตสาหกรรมหุ่นยนต์ในช่วงปีอย่างปีที่ผ่านมาก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะ สูงอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ตำแหน่งเลยนะ กับหลักสูตรนี้นะคะ ไปดูหลักสูตรที่สอง หลักสูตรที่สอง เป็นหลักสูตรบริหารธุรกิจบัณฑิตสาขาการจัดการการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบองค์รวม อันนี้เป็นหลักสูตรสองภาษานะคะ โดยวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยบูรพา ตั้งเป้าอะไรบ้าง ตั้งเป้าที่จะผลิตผู้บริหารระดับต้นและระดับปฏิบัติการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพแบบองค์รวม สองร้อย คนในระยะเวลา สาม ปี จุดเด่นของหลักสูตรนี้ค่ะ เป็นหลักสูตรปริญญาตรีที่ใช้ระยะเวลาเรียนเพียง สอง ปี มีการจัดการศึกษาแบบ Co-creation ร่วมกับสถานประกอบการ โดยเรียนในมหาวิทยาลัย หนึ่ง ภาคเรียนค่ะ แล้วก็ไปเรียนในสถานประกอบการอีก สาม ภาคเรียน บูรณาการศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพและธุรกิจโดยความร่วมมือจาก สี่ คณะในมหาวิทยาลัย ก็คือ วิทยาลัยนานาชาติการกีฬา อีกทั้งสถานประกอบการยังร่วมสนับสนุนนักศึกษารูปแบบของ In Kind แล้วก็ In Cash ด้วย มีการรับนักศึกษาเข้าทำงานหลังเรียนจบด้วยนะคะ ในส่วนนี้ ทีนี้มาดูจุดเด่นของหลักสูตรค่ะ หลักสูตรจุดเด่นก็คือเป็นหลักสูตรปริญญาตรีที่ใช้ระยะเวลาเรียน สอง ปี จัดการศึกษาแบบ Co-creation อย่างที่บอก ร่วมกับสถานประกอบการ เรียนในมหาวิทยาลัย หนึ่งภาคเรียน เรียนในสถานประกอบการ สาม ภาคเรียน มีการบูรณาการศาสตร์ด้านการท่องเที่ยวนะคะ ในด้านของเชิงสุขภาพและธุรกิจจาก สี่ คณะในมหาวิทยาลัย ก็คือวิทยาลัยนานาชาติ คณะสหเวชศาสตร์ คณะคณะแพทยศาสตร์นะคะ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์การกีฬา ในส่วนของสถานประกอบการร่วมสนับสนุนนักศึกษาในรูปแบบ In Kind In Cash แล้วก็รับนักศึกษาเข้าทำงานหลังเรียนจบแบบที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้ ในเรื่องนี้นะคะ ก็คือมีการตั้งเป้าคุณผู้ชม ในเรื่องของการผลิตในการผลิตนักศึกษาให้ตอบโจทย์ให้ตรงโจทย์ในภาคอุตสาหกรรมนะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็จะไปตอบตอบรับก็คือ ถ้าเกิดว่าใครที่เรียนตรงนี้ก็มีโอกาสมีงานทำก็เหมือนเมื่อก่อนของการเรียนที่จะเลือกสายสามัญหรือว่าเลือกสายอาชีพนะคะ แต่อันเนี้ยก็จะไปตรงโจทย์ในส่วนของสายอาชีพมากกว่าด้วย คุณผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าคนคุยข่าวเป็นเรื่องอะไร เดี๋ยวมาติดตามกันค่ะ
พี่ครับพี่ครับ พาผมไปเช็คผลโอเน็ตหน่อยนะพี่ ด่วนเลย
แท็กซี่ ส่งฉันไปเช็คเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหน่อยสิ
ผมก็รีบ ไปเช็คเครดิตบูโร ไปส่งผมหน่อย หนุ่มหนุ่มช่วยพาลุงไปเช็คยอดเงินสมทบชราภาพหน่อย
เอางี้ ไปพร้อมกันหมดนี่แหละ ไปด้วยทางรัฐ ทางรัฐ ทางรัฐ
ทางรัฐ แอปพลิเคชันใหม่ที่จะทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้น ติดต่อหน่วยงานรัฐสะดวก ปลอดภัย เชื่อมโยงบริการของภาครัฐ เร็ว ง่าย ครบ จบทุกเรื่องรัฐ ทางรัฐถึงรัฐ ช่องทางเดียว ง่าย จบ ครบทุกช่วงวัย โหลดเลย
ร่วมพัฒนาโดย สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัล องค์การมหาชน
It's time to make a change. In Thailand, wherever you wake up, eat, walk, sit, or sleep, you're creating new memories that will last a lifetime. Write your life's new chapter in Amazing Thailand. Amazing new chapters. Amazing Thailand.
กลับมาคุยกันต่อกับคนคุยข่าวนะคะ มาคุยถึงในเรื่องของโครงการเพิ่มรายได้ให้เกษตรกร คาร์บอนเครดิตภาคเกษตร แล้วก็การทำสวนเกษตรแบบผสมผสาน ซึ่งตรงนี้จะสามารถสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกัน ทางด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีการจัดทำโครงการ ดี โอ เอ Green Together นะคะ โครงการนี้นำร่องไปแล้วที่ภาคใต้ เป็นการนำร่องในเรื่องของการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในการผลิตพืชเศรษฐกิจหลัก พืชเศรษฐกิจหลักก็คือในส่วนของอ้อย ปาล์มน้ำมัน มันสำปะหลัง ข้าวโพด ยางพารา รวมไปถึงทุเรียนแล้วก็มะม่วงด้วย ซึ่งจะพัฒนาเป็นโครงการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกภาคสมัครใจ อันนี้ถือว่าเป็นการนำร่องก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้การนำพืชเศรษฐกิจหลักต่างๆเหล่านี้นะคะ มาจัดทำมาเข้าร่วมโครงการนี้ ทีนี้ไปดูอย่างเช่นทุเรียนของภาคตะวันออกเนี่ยนะคะ สามจังหวัดก็คือจันทบุรี ระยอง ตราด ผลิตได้กว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น ตัน ส่งออกอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย ตัน คิดเป็นตู้ก็อยู่ประมาณราวๆ แปดร้อยเจ็ดสิบสาม ตู้ แล้วก็แยกการขนส่งออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทางเรือ ทางอากาศ ทางรถไฟ ทีนี้มาดูในส่วนของ คาร์บอนเครดิตค่ะ ในส่วนของคาร์บอนเครดิตเนี่ยทำยังไง การพัฒนากรมวิชาการเกษตรเพื่อเป็นหน่วยงาน ก็จะให้หน่วยงานของกรมวิชาการเกษตรตรงนี้ค่ะ เป็นหน่วยงานในการตรวจรับรองคาร์บอนเครดิตภาคการเกษตร โดยที่จะมีเป้าหมายที่จะ พัฒนาให้กรมวิชาการเกษตรเป็นหน่วยงานที่ตรวจรับรองคาร์บอนเครดิต ภาคป่าไม้แล้วก็การเกษตร พร้อมกับจัดตั้งหน่วยงานภายในกรมวิชาการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับการวิจัย และพัฒนาก๊าซเรือนกระจก เพื่อที่จะมารับรองการดำเนินการดังกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยในส่วนของการทำก๊าซเรือน เอ่อ การผลิตคาร์บอนเครดิตในส่วนของตามบ้านเรือนใช่ไหมคะ ก็จะให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นผู้นำ ทีนี้ในในภาคของป่าไม้ภาคของการเกษตรเนี่ยก็จะให้หน่วยงานของทางเกษตรเนี่ยเป็นผู้นำ ทีนี้มาดูในเรื่องนี้คุณผู้ชม การเกษตรแบบผสมผสาน การดำเนินโครงการการผลิตแบบ ผสมผสานทางการเกษตรแบบนี้เขามีการจัดทำนะ ยกตัวอย่างไร่ หนึ่งไร่ หนึ่งแสน อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าไปนำร่องแล้วก็ไปทำก่อนในพื้นที่ภาคใต้ เพื่อที่จะเป็นต้นต้นแบบ โดยใช้สวนมะพร้าวเป็นแบบผสมผสานนะคะ พื้นที่หนึ่งไร่ใช้คนดูแลเพียงหนึ่งคน ปลูกมะพร้าวเป็นหลักนะคะ ก็คือปลูกมะพร้าวไปก่อน จากนั้นไปแซมด้วยไม้ผลแล้วก็พืชผักต่างๆ จะเป็นอะไรก็ได้เอาใส่แซมลงไป ตรงนี้เนี่ยค่ะ เป็นการดำเนินการตามโครงการ จี เอ พี Monkey Free Plus นะคะ โดยใช้ตลาดนำการผลิตก็คือตลาดต้องการอะไร เราก็มาผลิตแบบนั้น แล้วก็ส่งตลาดเพราะมันจะมีตลาดแน่นอน โดยเจ้าของสวนเนี่ยทำสวนมะพร้าวแบบผสมผสาน แล้วก็มีการเลี้ยงผึ้งโพรงไปด้วย เขาบอกว่าสร้างรายได้มากถึง หนึ่งแสน บาทต่อไร่ต่อปี แล้วก็ยังสร้างอาชีพให้กับแรงงานในท้องถิ่นด้วย สร้างอาชีพให้กับแรงงานในท้องถิ่นยังไงนะคะ อย่างเช่น ปลูกมะพร้าวเป็นหลักใช่ไหมคะ ก็จะมีค่าตอบแทนอย่างคนในท้องถิ่นมารับจ้างเก็บมะพร้าวเนี่ย ค่าตอบแทนการเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ลูกละสองบาท ซึ่ง ประชาชน ทางส่วนของชาวบ้านเนี่ยเข้ามาเก็บเขาก็จะมีรายได้เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่วันละ สี่หมื่น บาท ซึ่งรายได้มันก็ไม่ใช่รายได้แค่เฉพาะในส่วนของมะพร้าวอย่างเดียวไงคะก็จะเป็นรายได้ก็คือเลี้ยงผึ้งโพรงก็ได้รายได้จากน้ำผึ้งด้วยการปลูกพืชอื่นๆก็ได้รายได้จากตรงนั้นด้วยอย่างบางเกษตรกรบางรายเองนะคะเขาบอกว่า พื้นที่ของเขาเนี่ยเก้าไร่สิบไร่เนี่ย ในหนึ่งเดือนปลูกมะละกอฮอลแลนด์ เก็บเกี่ยวได้ ได้เงินนะคะเดือนละหนึ่งล้านบาทโอ้อันนี้ถือว่าเป็นต้นแบบที่มันควรที่จะไปศึกษาดูว่าเขาทำยังไงในการที่จะสร้างรายได้ให้กับพื้นที่ที่ไม่มากแต่ว่ารายได้ค่อนข้างมากผลตอบแทนค่อนข้างสูงแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมคะและนี่นะคะ เป็นในเรื่องของที่เราพูดคุยกันคาร์บอนเครดิตรวมไปถึงเกษตรแบบผสมผสาน คาร์บอนเครดิตหลายๆคนอาจจะมองว่ามันยังไกลตัวแต่ในเรื่องของเกษตรผสมผสานเชื่อว่าถ้าเราศึกษาแล้วก็มีการประยุกต์ดัดแปลงนำในส่วนของพืชผักต่างๆต้นไม้หลักที่มีอยู่แล้วนะคะนำพืชอะไรที่มาปลูกแซมได้สามารถที่จะสร้างรายได้เพิ่มเติมได้ตรงนี้เชื่อว่าเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างแน่นอน และนี่แหละค่ะก็คือประเด็นของคนคุยข่าววันนี้นะคะ หมดเวลาของคนคุยข่าวแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้จะมีประเด็นอะไรมาพูดคุยมาให้ติดตามอีกอย่าลืมติดตามนะคะกับคนคุยข่าววันนี้ดิฉันพร้อมทั้งทีมงานต้องลาไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ
ถ้ามีใครถามว่าเธอคือชนชาติใด หากคำตอบเธอคือไทย แล้วหมายถึงชาติเดียวกัน คือบ้านหลังนี้ที่เราทุกคนผูกพัน ย่อมมีหลายอย่างในบ้านที่ต้องช่วยกันดูแล จะเกิดภาคไหน เราก็คือไทยด้วยกัน มีหลักให้เรายึดมั่น และนั่นก็คือแก่นแท้ จิตวิญญาณไทย อ่อนน้อมแต่ไม่อ่อนแอ ถอยได้แต่อย่ายอมแพ้ ให้แก่อายุติธรรม ลูกหลานเอ่ยสามสีบนผืนไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักคำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง ลูกหลานเอ่ยสามสีบนพื้นไตรรงค์นั่นคือความหมายตรงๆยังคงเป็นเสาหลักคำให้ไทยเป็นไทย อย่าให้ใครมาครอบงำเสรีภาพไร้ความเหลื่อมล้ำย่อมก่อกำเนิดจากใจ จากใจที่กล้าเป็นศัตรูคอรับชัน จงจำไว้เถิดลูกหลานนั่นคือมารแผ่นดินไทย ศรัทธาความดีรักษามัคคีกันไว้ ก้าวให้ทันโลกยุคใหม่เปิดใจรับการเปลี่ยนแปลง